ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับช่องครูตั้ม Channel ครับสำหรับการเรียนการสอนวันนี้ก็จะเป็นวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่5หน่วยที่ 5 ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการเจ็บป่วยและการตายของคนไทย มาดูสื่อการสอนของบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับวันนี้มาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โรคติด เชื้ออุบัติซ้ำนะครับ เชื้ออุบัติซ้ำก็คือโรคที่เคยเกิดขึ้นมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ก็คือกลับมาเป็นซ้ำอีก ก็คือเคยเป็นมาในอดีต แล้วก็กลับมาเป็นซ้ำอีก แล้วก็ปัจจุบันมีการป่วยสูงอย่างเห็นได้ชัดนะครับโรคแรกที่จะมาเรียนรู้วันนี้ก็คือโรควัณโรคปอด วัณโรคปอดก็จะเกี่ยวข้องกับระบบหายใจนะครับ สาเหตุก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับเข้าสู่ร่างกายโดยการสูดดมนะครับก็คือเอาละอองฝอยหรือว่าเสมหะของผู้ป่วยเข้าไปทางการหายใจไม่ว่าจะเป็นการไอการจามการพูดการหัวเราะร้องเพลง โดยถ้าเราไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยเป็นเวลานานนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะติดวัณโรคปอดได้นะครับ อาการมาดูอาการของคนที่เป็นวัณโรคปอดก็จะมีไข้ไอเรื้อรังเวลานาน <coughs> ถ้ามีการไอติดต่อระยะเวลานานๆนะครับ ไม่หาย มีความเสี่ยงว่าอาจจะเป็นวัณโรคปอดได้ อาจจะเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนนะครับ ดังนั้นอาการเริ่มแรกจะมีคล้ายๆกับไข้หวัดหลอดลมอักเสบไอแห้งๆนะครับ มีเสมหะมีไข้ต่ำ ส่วนมากก็จะเป็นในช่วงบ่าย มีอาการช่วงบ่าย เบื่ออาหารนอนเพลีย มีเหงื่อออกในเวลากลางคืน ระยะต่อมาก็จะมีอาการรุนแรงนะครับ ไอออกมาเป็นเลือดสีแดง ก็สีดำให้เรน มีปริมาณไม่มากนะครับ ก็จะมีไอออกมาเป็นเลือดเดี๋ยวเราบอกว่าวัณโรคปอด มาดูว่าแนวทางการป้องกันเมื่อเราเป็นวัณโรคปอดแล้ว เราจะป้องกันด้วยวิธีการไหนนะครับ หนึ่งก็บอกว่าพาบุตรหลานมารับฉีดวัคซีนBCG ก็คือตั้งแต่แรกเกิดก็คือแรกเกิดเลยก็คือพาไปรับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการเป็นวัณโรคปอดนะครับสำหรับเด็ก แต่ว่า ไม่ได้ช่วยในการป้องกันวัณโรคสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็คือตั้งแต่แรกเกิดป้องกันเด็กได้ ต่อมารักษา สุขภาพให้แข็งแรงก็บอกนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงอะไรบ้างหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์สารเสพติดต่างๆนะครับ ต่อมาเมื่อใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นโรคปอด วัณโรคปอดก็จะติดต่อทางระบบหายใจควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ป้องกันการติดเชื้อ ดังนั้นก็บอกว่า ถ้ามีการเป็นวัณโรคปอดก็ควรจะ ตรวจสอบหรือว่ามีการตรวจร่างกายอยู่เป็นประจำนะครับว่ามีการติดเชื้อ ไปยังคนรอบข้างด้วยไหมนะครับควรปรึกษาแพทย์ มาดูโรคที่2นะครับโรคติดเชื้ออุบัติซ้ำนะครับก็คือโรคไข้เลือดออก ไข้เลือดออกนี้ก็คือเกิดจากไวรัสนะครับเชื้อไวรัสไวรัสก็จะมีอยู่2ชนิดก็มีไวรัสเดงกี แล้วก็ที่มาใหม่ก็คือไวรัสชิคุนกุนย่านะครับ2นี้แต่ในประเทศไทยส่วนมากก็จะพบไวรัสเดงกีเป็นส่วนใหญ่โดยมีพาหะก็คือยุงลายนะครับยุงลายนำเชื้อไวรัสเข้ามาแพร่สู่มนุษย์ อาการมักจะเกิดทันทีทันใดเขาบอกว่า มีไข้สูงตลอดเวลาหน้า แดงตาแดงเบื่ออาหารกระหายน้ำมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลวเจ็บคอไอแห้งๆร่วมด้วยนั่นคืออาการของ ไข้เลือดออกเพราะว่าต่อมา 3-4 วันว่าถ้าเราป่วยก็ประมาณอย่าให้เกิน3วันที่ไปหาหมอถ้าป่วย 3-4 วันแล้วบอกว่ามีอาการซึมตัวเย็นเหงื่อออกปัสสาวะน้อยกระวนกระวายอาการเยอะแยะนะครับ นั่นคืออาการของไข้เลือดออก ก็จะมีดังรูปนะครับเป็นผื่นลักษณะของโรคไข้เลือดออก การป้องกันโรคไข้เลือดออกมาดูว่าป้องกันยังไงได้บ้างเอาว่ายุงร้ายกว่าเสือนะครับ ดังนั้นกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภาชนะที่ต้องการใส่น้ำก็มีฝาปิดนะครับใส่ทรายอาเบตในจานรองทู่กับข้าวหมั่นเปลี่ยนน้ำในภาชนะเจกันหรือว่าอะไรบ่อยๆที่มีน้ำอยู่ยางรถยนต์ก็คว่ำนะครับเพื่อไม่มีน้ำขังนอนกลางมุ้ง สวมเสื้อผ้าแขนยาวกางเกงขายาวหลีกเลี่ยงอยู่บริเวณมุมอับชื้นยุงจะชอบสีทึบๆสีดำๆนะครับดังนั้นพยายามอย่าอยู่ในที่มืดยุงจะไม่ชอบความสว่าง หัวใช้สารสกัดจากธรรมชาติฉีดพ่นทาตัวไล่ยุงป้องกันยุงกัดนะครับยุงร้ายกว่าเสือเขาบอกว่าถ้ายุงกัดอาจจะไข้เลือดออกตาย แต่ถ้าเสืออยู่ในมุ้งก็อาจจะกินเราตายอย่างนั้นเลือกเอาเองนะครับระหว่างยุงกับเสือเจออะไรมากกว่า มาดูโรคติดเชื้ออุบัติใหม่นะครับติดเชื้ออุบัติใหม่ก็จะมีอยู่ โรคแรกก็คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่อันนี้ก็คือเมื่อนานมาแล้วนะครับที่ผ่านมา อันนี้ก็จะเกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับ ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ H1N1 เกิดติดเชื้อไข้หวัดทั้งคนทั้งหมูทั้งนกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการไออาการจามติดโดยการแพร่ระบาดผ่านระบบหายใจนะครับ อาการก็จะมีไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อยอ่อนเพลียเจ็บคอถ้าเรียนรู้ถึงว่ามีเกี่ยวกับระบบหายใจก็จะอาจจะเกิดการติดเชื้อไวรัสเข้ามาได้นะครับ ดังนั้นควรรีบไปหาหมอนะครับอย่าอยู่บ้านนานๆ การป้องกันนะครับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ H1N1 เอาว่าหลีกเลี่ยงไปคลุกคลีผู้ป่วยสวมหน้ากากอนามัย หลังดูแลผู้ป่วยทุกครั้งควรรีบล้างมือด้วยน้ำสบู่ดังนั้นเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยควรมีการล้างมือบ่อยๆนะครับไม่ใช้แก้วน้ำหลอดดูดน้ำช้อนร่วมกันผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดหน้าต่างๆนะครับ ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับใช้ช้อนกลางทุกครั้งหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่ หรือว่ารักษาสุขภาพให้แข็งแรงกินอาหารมีประโยชน์ระหว่างเดินทางควรใช้เจลแอลกอฮอล์เหมือนปัจจุบันนะครับก็มีโควิดก็คือใช้เจลแอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดมือบ่อยๆเพราะมือเป็นแหล่งแพร่เชื้อในการนำเชื้อโรคเข้าสู่ระบบหายใจนะครับ มาดูโรคถัดมาโรคไข้หวัดนกนะครับไข้หวัดนกก็คือที่ผ่านมามีการแพร่ระบาดจากนกไปสู่คนนะครับโดยเชื้อไวรัสนะครับเชื้อไวรัสพบในนกสัตว์ปีก ผสมมากับน้ำมูกน้ำลายนะครับ บางครั้งพอมีสัตว์ป่วยสัตว์ตายจำนวนเยอะเราสงสัยไว้ก่อนว่าจะเป็นไข้หวัดนกนะครับ มีอาการระบบหายใจเฉียบพลัน มีไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะนะครับอ่อนเพลียมีน้ำมูกไอเจ็บคอส่วนมากก็เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะครับ รีบไปหาหมอมาดูแนวทางการป้องกันโรคไข้หวัดนกบริโภคอาหารผลิตภัณฑ์จากสัตว์โดยเฉพาะไข่ที่ปรุงสุกเท่านั้นนะครับไข่นกที่ปรุงสุก ทำให้สุกก่อนแล้วค่อยกินนะครับอย่ากินดิบๆไม่ใช้มือที่เปื้อนสิ่งคัดหลั่งต่างๆอย่างเช่นน้ำมูกน้ำตาน้ำลาย มาโดนปากของเรานะครับควรทำความสะอาดมือหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่ แยก เขียงว่าเขียงบางครั้งอาจจะมีเชื้อติดอยู่ควรมีการแยกหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสัตว์ปีกถ้ามีการแพร่ระบาดไข้หวัดนกนะครับดูแลสุขภาพร่างกายรับประทานอาหารเมื่อพบว่ามีอาการป่วยไอเจ็บคอควรรีบไปหาหมอนะครับเอามาดูแนวทางการป้องกันการเจ็บป่วยคือว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐถ้าเราไม่มีอาการเจ็บป่วยเราก็จะมีลาภถือว่าเราสะดวกสบายทำอะไรก็ได้นะครับรับประทานอาหารครบ5หมู่ปฏิบัติตามหลักโภชบัญญัติ10ประการนะครับมันมี9ประการ ออกกำลังกายให้เหมาะกับวัยสัปดาห์ละ3ครั้งครั้งละ30นาทีนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพื่อบริหารจัดการความเครียด เพราะว่าควรพักผ่อนเพื่อร่างกายเราจะได้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทำจิตใจร่าเริงแจ่มใส ไม่สูบบุหรี่หรือว่า สารเคมีต่างๆนะครับ ไม่ดื่มสุราแอลกอฮอล์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดดูแลรักษาตนเองให้สะอาดอยู่เสมออาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันบ่อยๆ รักษาอนามัย ภายในบ้านนะครับทำความสะอาดบ้านอยู่เป็นประจำวางแผนดูแลตนเองสุขภาพตนเองและครอบครัว ในการหาหมอตรวจร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีนะครับเอามาดูใบงานวันนี้ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 5.2 นะครับรู้ทันโรคเขียนชื่อด้านบนด้วยนะครับทุกใบ ให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับโรคกำหนดให้มาอย่างน้อย2โรคเลือกนะครับ2โรคโรคไหนก็ได้ ให้นักเรียนเขียนชื่อโรคด้านบนแล้วเขียนว่าสาเหตุ ของโรคคืออะไรอาการ แนวทางการป้องกันเขียนมาอย่างน้อยนะครับ2โรคก็จะเขียนเพิ่มก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียน นี่คือใบงานของวันนี้นะครับ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปมาเป็นแนวตั้งส่งมาให้ครูในอัลบั้มเหมือนเดิมนะครับสำหรับวิชาสุขศึกษาวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ